陈老师，
กระแส MeToo เกี่ยวกับการร้องเรียนกรณีถูกคุกคามและล่วงละเมิดทางเพศในช่วงที่ผ่านมา
我爱你。
ปลุกให้หลายภาคส่วนในทุกสาขาอาชีพหันมาให้ความสนใจกับความเสมอภาคทางเพศเพิ่มขึ้น โดยล่าสุดสภาบริหารไต้หวันก็ได้มีมติเห็นชอบผ่านร่างแก้กฎหมายว่าด้วยความเสมอภาคทางเพศ
然后就结婚了。但是我就觉得就是
ซึ่งมุ่งเน้นไปที่การป้องกันการคุกคามล่วงละเมิดทางเพศที่รุนแรง
不可能一毕业就结婚嘛，一定前面就是有。
โดยนอกจากจะมีการเพิ่มบทลงโทษทางอาญาเป็นจำคุกสูงสุด 3 ปีแล้ว ก็ยังเพิ่มโทษทางแพ่งที่ต้องจ่ายเงินสินไหมชดเชยให้กับผู้เสียหายสูงสุด 5 เท่า หากเป็นนายจ้างหรือระดับผู้บริหารองค์กร ทั้งภาครัฐภาคเอกชน ที่ใช้อำนาจในทางมิชอบ กระทำการคุกคามล่วงละเมิดทางเพศ จะต้องระวังโทษปรับสูงสุดถึง 1 ล้านเหรียญไต้หวัน
师生在一起的照片或者是其他学生的指认，就会处罚。
นอกจากนี้ในกฎหมายความเสมอภาคทางเพศฉบับใหม่ ยังได้ระบุเพิ่มเติมว่า
如果情节严重，性平会最重的处终身禁足。
ห้ามครูกับนักเรียนมีความสัมพันธ์กันในเชิงชู้สาว หากครูฝ่าฝืนจะต้องระวังโทษสูงสุด คือยกเลิกใบประกอบวิชาชีพครูตลอดชีวิตนายกรัฐมนตรีเฉินเจี้ยนเหรินกล่าวว่าการมีมติเห็นชอบผ่านร่างแก้ไขกฎหมายว่าด้วยความเสมอภาคทางเพศฉบับนี้ เน้นให้ความสำคัญกับการคุ้มครองผู้เสียหาย มีเป้าหมายที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งสำหรับบทลงโทษ
是以被害人保护为中心，目标是要强化有效的打击加害人的裁罚处置。
เพื่อใช้ดำเนินการต่อสู้กับผู้กระทำความผิดให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งนี่เป็นฉันทามติร่วมกันระหว่างฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลที่ไม่ต้องการให้เกิดกระแส MeToo ขึ้นอีกในสังคม มณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน